สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยในที่ท่องนะคะ จะพามา มากินนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เอ่อ น้ำตกเนื้อวัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลูกชิ้นวัวเนื้อวัวแท้ๆด้วยค่ะเด้อ ร้านประจำค่ะ มาประจำเลยร้านนี้นะคะ เอ่อ สั่งเส้นเล็กพิเศษนะคะเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นลวกหนึ่งชาม <laughs> มากินประจำนะคะ รสชาติดีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้ตั้งอยู่นะคะ ดูลูกดูเนื้อเปื่อยนะคะ เนี่ยดูเนื้อเปื่อยนะนะคะ อร่อยค่ะ นุ่มๆนะคะเนาะ เนื้อเนื้อจะนุ่มนะคะ รสชาติไม่สดนะคะ ร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก ก๋วยเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ตั้งอยู่ตรงกันข้ามนะคะ มีพริกให้นำเด้อค่ะนี่มึงดูพี่น้องพริกพริกจีนะพริกสดจีไฟเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ก่อนเอาไว้กิน <laughs> ตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดนะคะ ตลาดสดอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาใกล้ๆแถวนี้ ถ้ายังบ่เคยเอ่อลิ้มลองนะคะ แวะ แวะมาชิมได้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆว่าจะแซ่บคือป้าอ้อยเอ่อ การันตีบ่นะคะก็ถึงกับว่าการันตีอยู่เด้ <laughs> แต่ก่อนถ้าไผบ่กินเอ่อ เนื้อวัวเนาะก็บ่ก็ว่าบ่แซ่บนะเมื่อก่อนป้าอ้อยก็บ่กินเนื้อวัวคือกัน แต่ตอนนี้กิน กินนะคะ ตอนนี้ป้าอ้อยก็กินเนื้อ เนื้อวัวคือเก่าก็เลย อืม เพราะว่าคนข้างๆกินเราก็อดบ่ได้เนาะแต่กี้ก็หยุดไปเป็นหลายปีอยู่เดะค่ะ นะคะ เส้น เส้นก็เหนียวนุ่มพอดีนะคะ บางบางร้านก็เหนียวมากนะคะเส้น เราต้องดูที่ที่ เส้นด้วยว่าทำมาจั่งใด นะคะ ส่วนส่วนลูกชิ้นนะคะได้สัมภาษณ์ถามเจ้าของร้านเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกว่าเป็นเอ่อ <coughs> เนื้อ เนื้อวัวสดๆนะคะ ทุก เนื้อเพิ่นคัดสรรมาแล้วนะคะ สดทุกมื้อว่าซั่นเพิ่นว่า กินพริกนะคะพริกจียามเรากินเข้าไปแล้วจะหอมเนาะ หอมกลิ่นพริกสด ปิ้งไฟมาหอมๆ นะคะ จะทำให้เราได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะเนาะ กินแบบหิวๆนี่แซ่บ แซ่บๆเลยนะคะเนี่ยถึงต้องมีลูกชิ้นเพิ่มมาเนาะ ลูกชิ้นเพิ่มมาหนึ่งชามนะคะลูกชิ้นลวกก็จะตก ชิ้นละ นะลูกชิ้นก้อนละห้าบาทนะคะเนี่ยนะคะ สั่งพิเศษเพิ่มมา ต่างหาก จังสิได้เอ่อรสชาติที่ สะใจนะต้องกินลูกชิ้นด้วยอีกชามหนึ่งประจำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะชามละ พิเศษเนี่ย คือธรรมดาห้าสิบนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ อันนี้เป็นสั่งพิเศษก็เป็นห้าสิบห้าบาท ลูกชิ้นสั่งพิเศษลูกชิ้นลวกสิบ ชามหนึ่งมีสิบลูกค่ะสิบลูก ห้าสิบบาท ตกลูกละห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพริกที่เหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้เบิดอีก กินใส่เส้นหลายๆมันจังบ่เผ็ด <laughs> อ้อม กัดไปเลยที่เหลือ ตามด้วยลูกชิ้นนะคะเนาะจะได้บ่เผ็ดเนาะ ก็ สองชามนะคะสองคนเนี่ย ชามละห้าสิบห้าบาทเพราะว่าเพิ่มเป็นพิเศษก็จะเพิ่มอีกห้าบาท เหลือตั้งหลายค่ะนะเห็นบ่คะ กินสิอิ่มแล้วยังเหลือหลาย นะเส้นก็หลายสงสัยต้อง เอ่อ ยกยอดไปให้คุณลุง <laughs> เพิ่นกินซอย นะคะ ได้หลายค่ะปกติก็แบบว่าจะสั่งธรรมดาชามหนึ่งพิเศษชามหนึ่งพอลุงเพิ่นกินหลายเนาะ บัดนี้มื้อนี้ก็ เลยสั่งคือกันจังบ่ได้แยกลางเทื่อเพิ่นคิดเงินก็ <coughs> คิดเงินจะสิได้คิดง่ายๆคือกัน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ